หลังจากที่บ่าวอ้ายเพิ่นจับไก่ใส่แหยงครบเบิดทุกโตแล้วก็เพิ่นก็ให้น้องน้อยเอาใส่ล้อเนาะ แล้วก็ให้ซุกไปส่งอยู่หน้าทางบ่อนสิลัดรถไปไทยพู้นล่ะพี่น้องเอ้ย บ่าวอ้ายเพิ่นก็เพื่อสิจับไก่ได้ก็บ่แม่นเรื่องง่ายเด้พี่น้องเอ้ย ไก่ก็บินพุ้นบินพี้เนาะ เพิ่นก็สิเอาไก่น่ะไปขายพี่น้อง ไปขายอยู่อันพู้นละท่าแขกพู้นล่ะพี่น้องเอ้ย ขายแล้วก็ข้ามไทยเพิ่นว่าเนาะ เอาจั่งใดก็ให้เดินทางปลอดภัย หาเงินคำโชคมาเนาะบาดนี้เนาะ บ่าวอ้ายเพิ่นก็มาได้ประมาณเดือนกว่าๆแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เพิ่นก็สิกลับไปหาลูกสาวเพิ่นแล้วก็เดินทางต่อไปกรุงเทพพู้นล่ะพี่น้องเอ้ย ไปทำงานต่อ ตอนนี้ก็ฮอดหน้าทางแล้วเนาะ โอ้ย บ่าวอ้ายก็สิเอาไก่ไปไว้แคมทางกับกระเป๋าพี่น้องเอ้ย ให้รถมาเห็นแล้วก็จอด
เป่าเบิ่งไก่
แต่ว่าเป้านี่เพิ่นว่า โอ้ย สิเอาไก่ไปไสเด้เพิ่นว่าเนาะ
เป่า
พู้นเพิ่นส่องเบิ่งได้พี่น้องเอ้ย พู้น นี่เอาไก่ไว้แคมทางเลย โอ้ บ่ต่ำกว่า10โตเด้พี่น้องเอ้ย
เป่า
ทั้งไก่น้อย ไก่ใหญ่ไก่แม่ไก่ผู้พี่น้องเอ้ย
ไปแล้วไปแล้วพูนพูนพูน
นี่ปะไว้นี่เลย
กลับก่อนพี่น้องเอ้ยบาดนี้ มาส่งเบาอ้าย ขึ้นรถยามแลงพี่น้อง <laughs> เป่า ไปไหนครับ เมื่อลูก โอ้ย ขึ้นล้อก็เป็น ขึ้นรถก็เป็น
สบายดีและสวัสดีพี่น้อง
สบายดี
หลังจากที่มื้อวานนี้เนาะเราไปส่งเบาอ้ายกลับไทยพี่น้องพร้อมทั้งไก่เพิ่นเนาะพี่น้อง เมื่อมามื้อนี้กะมื้อเช้านี้ฝนตกพี่น้องเอ้ยมืดครึ้มเนาะมื้อนี้หั้นนะคือสิบ่แดดเลย
แม่น
เฮาก็เลยว่าสิพากันมาเสียหญ้าสวนผักเฮาพี่น้องอ้อหมากหยังมะม่วงบ่นุ่ง
มะม่วง
ป้ามะม่วงพี่น้อง อันนี้คือดอกไม้ที่อยากนำเสนอแฮงพี่น้องเป็นดอกไม้ที่ปลูกง่ายแล้วก็ งามแฮงเนาะเฮาเอิ้นว่าดอกตะเวน ภาษาไทยเอิ้นดอกหยังก็นง
บ่ฮู้
อยู่ในซองหั่นนะ
ดอกบานชื่น
ดอกบานซื่นบ่แม่นบ่
แม่น
แม่นบ่พี่น้องนี่งามแฮง กะเอาอังเปามากินดอกอัญชันเนาะลูกเนาะ
พี่น้องเมื่อวานนี่ค่ะน้องน้อยไปตัดผมเนาะ ไปตัดผมแล้ว อั่งเปาน่ะเพิ่นแล่นไปนำ
แม่น
แล่นไปฮอดปากทางพู้นแหละ แล้วแลน้องน้อยน่ะ จอดรถแล้วเพิ่นละแล่นขึ้นรถ แล้วไปตัดผมนำน้องน้อย แล้วแลไปเจออันชาวต่างชาติคนหนึ่งเนาะ
อืม
แล้วเพิ่นเว้าว่าขายบ่ขายบ่หมาตัวนี้คะ
ขายไหม
5,000 ว่ะ 5,000 บาท <laughs> เพราะว่าน้องน้อยไปฮอดร้านแล้วลูกเพิ่นน่ะอยากได้หยอกหยอกอั่งเปาอั่นโตเกียว
ขายไหมอังเปา 5,000 บาท อืม
หยอกแท้หยอกว่า บัดแล้วแหละ น้องน้อยน่ะเว้าว่าบ่ขายว่ะเนาะพี่น้อง แล้วแหละพอแต่อันเพิ่นน่ะขี่รถออกไปอั่งเปาน่ะแล่นนำหลังพี่น้อง
แต่หลังรถเขาเจ้า
แล่น บัดแล้วเขาไปวิทย์แล้วเพิ่นก็แล่นกลับมา
อืม เป็นตาแพงพี่น้อง เขาเจ้าเลยอยากได้ไปเลี้ยง นี่เหมือนตุ๊กตาเลย ดอกอันนี้ค่ะปลูกง่ายเด้อพี่น้อง ขนาดว่ามันแก่แล้วมันหล่นลงเองมันก็เกิด อันนี้นะปลูกง่ายมาก เขาก็เลยว่าสิมาเสียหญ้าสวนผักแล้วกะมันมีอยู่ในนี่ค่ะ มันบ่มีสีแดง แต่สีแดงอยู่ในพุ่นเนาะเฮาก็เอาในเอาอัน ดอกแก่เพิ่นมาหว่าน
แม่น
อังเปาไปใส่กระแล่น้ำรถเพราะว่าเพิ่นขี่รถเป็นแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปบอกว่าหลายยายห่างโตเกียวจะได้ผลเทลงมาอีก
ไปเสียหญ้าสวนพี่น้อง ไปอังเปาลูกกินดอกอัญชันอีกไหมผู้ใดเนาะมากินดอกอัญชันพี่น้อง แม่หวากับอังเปานี่คือกินดอกอัญชันทุกมื้อเนาะพี่น้อง คือหมาพันธุ์นี้นะเพิ่นมักจะมีขี้ตาหลาย เฮาก็เลยว่า ทำอิฐน่ะก็บ่ได้ให้เพิ่นกินดอก เพิ่นน่ะมันแอบกินอยู่ในต้น เฮาก็เลยเอ้าอังเปาเฮ็ดหยังเนาะว่ากินดอกอัญชัน ก็เลยเอาลองให้เพิ่นกิน เพิ่นก็กินกินพี่น้อง เพิ่นเด็ดกินเองในต้น เฮาก็เลยอันเด็ดให้เพิ่นกินลองเบิ่งเพิ่นก็กินมาเลย กินมื้อละ10-20 ดอกเลยได้พี่น้องเอ้ยอังเปาน่ะ ตาที่เพิ่นมีขี้ตาหลายน่ะก็เศร้าเลย โอ้ยดีหลายอังเปามากินดอกไม้ ดอกอัญชัน ให้เพิ่นกินดอกไม้อันอื่นเพิ่นก็บ่กินได้ เพิ่นกินแต่ดอกอัญชันพี่น้องจะแม่นฮู้จักความแล้วลูกเนาะ นี่ เสียงอะไรครับ เสียงอะไรครับแม่ กินลูกกิน ดุกดิกกะอยากญาดอังเปากิน แต่ว่า เพิ่นเฮ็ดคาบแล้วก็คายดุกดิกหั้นนะแต่อังเปานี่กินแท้เลยพี่น้องอ่ะกินลูก <laughs> โอ้ยหล่นหล่นหล่น กินเลยลูก มาเบิ่งว่ามีต้นอีหยังแน่พี่น้อง อันนี้คือต้น พริก อันนี้คือพริกอันยาวๆแบบนี้เนาะแม่นบ่พริกงวงช้างโน
แม่น
พริกงวงช้างที่เราอันเอามาปลูกเนาะ ส่วนนี้เป็นพริกขี้หนู พริกขี้หนู แล้วก็พริกขี้หนู พริกขี้หนูพี่น้อง พริกขี้หนูนี่หลายต้นแฮงแล้วก็มีต้นกะเพรา นี่ ต้นบักเพชรนี่คือหลายแฮงนะ เพราะว่าบักเพชรนี่เรากินทุกมื้อพี่น้อง อันนี้คือโหระพา โหระพาเราก็มักกินมันมีประโยชน์พร้อมพี่น้อง ดอกไม้เพิ่นเห็นแล้วน้อง นี่พี่น้องสวยมาก อันนี้คือต้นมะเขือที่เราเก็บไปกินตลอดตลอดเลยนี่พี่น้อง มีหมากอยู่ได เฮาน่ะเสียแล้วเทื่อหนึ่งหญ้านะเพิ่นขึ้นอีกเพราะว่ายามฝน นี่น้องเบิ่งต้นนี่ มีมะเขือด้วย โอ้ย เก็บเอาไปกินเลย เออขามาจะเก็บก็ได้เสียหญ้าก่อน พี่น้อง อันนี้คืออยากนำเสนอแฮง เป็นต้น หมากหม่อนเนาะหรือว่าเป็นต้นหม่อน ลูกใหญ่นะพี่น้องเขาสิเว้าแล้วก็ลูกเพิ่นนะซ้ำโปมือนี่แหละเฮาปลูกค่ะและน้องโตเกียวกับน้องน้อยนะพากันไปเอาอันต้นที่แม่เอามาปลูกเนาะอยู่เทิงเอาง่าเพิ่นแบบนี้แหละ มาตัดเป็นท่อนเป็นต้นแล้วเอามาปักชำพี่น้อง ก็เลยออกมาเป็นต้นนี้ป้าดปลูกคนละต้นกับน้องน้อยนะ น้องน้อยปลูกอยู่ทางพุ้นต้นหนึ่งน้องโตเกียวปลูกอยู่นี่ต้นหนึ่งต้นนี้งามงามงามแฮงพี่น้อง คืออยู่ไทยนะเห็นเขาเจ้าขายลิใบแก่ขายเนาะพี่น้อง เพิ่นจะเอาไปเฮ็ดยาหรือว่าเอาไปต้มกินบำรุงสายตา ต้มผสมกับดอกอัญชันเนาะ บำรุงสายตานี่พี่น้องนี่ ว้า สุดยอดเลย น้องโตเกียวอันฮู้ว่ามันมีประโยชน์เนาะ ก็เลยอยากได้แฮง ปีนี้ให้เพิ่นเป็นลำใหญ่ลำยาว แล้วเฮาสิเอาไปขยายพันธุ์อีกพี่น้อง เผื่อว่าอยากปลูกหลายๆ ให้แม่กินเนาะพี่น้อง แล้วก็ได้กินในครอบครัวเนาะพี่น้อง หรือว่าถ้ามันหลายเนาะ เฮาก็ยังบ่อยากเว้าถึงขั้นขายพู้นล่ะพี่น้อง อยากขยายไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ นี่ให้มันใหญ่ซะก่อนเนาะ นี่เสียหญ้าบางนี้ออกก่อนพี่น้องเอ้ย ต้นมะเขือ ป๊าด ดอกไม้ดอกซ้อนงาม ต้นมะเขือนี่กะเด้ หมากเพิ่น ธรรมชาติเลย เสียหญ้าสวน มะม่วง
สามฤดู
สามฤดูพี่น้องเอ้ย อันนี้คือดอกสีแดง แดงแบบแดงงามพี่น้องเอ้ย นี่ อยู่ทางนอกเขายังบ่ได้มี เฮาเอาไปหว่านใส่แล้วเนาะ สิขยายพันธุ์ แก่เพิ่นหล่นลงนี่ก็เป็นต้นขึ้นมาอีก อันนี้คือพี่น้อง ต้นมะละกอเลสมี ก็คือเป็นหมาก หมากหุ่งพันธุ์กินสุกเนาะ มันจะเป็นเนื้อสีแดงเด้อพี่น้อง อันนี้แดงเข้ม มีประโยชน์เนาะนี่ เป็นหมากแล้ว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้นหมากหุ่งที่น้องโตเกียวปลูกใส่ตีนรถตอนนั้นเนาะพี่น้อง ว่าใหญ่ส่ำใดแล้วเนาะ ออกไปทางนั้นแหละ ย่างเลาะออกไปนี่เลย โอ้ ป๊าด ถั่วพูตัวนี้นะกินหลายสมัยแฮงเด้อพี่น้อง ถั่วพูตัวนี้ฮะ ตั้งแต่สมัยอันฮอบแรกที่เฮาปลูกเลย ถั่วพูตัวนี้ฮะ เฮามันแก่แล้วเฮาเด็ดหมากเพิ่นถิ่มเนาะ ฮอบแรกหั้นนะ เอาไปปลูกแล้วกะเป็นอีกพี่น้องเอ้ย เป็นหมากอีก เฮาสิมาเก็บไว้เมือลวกกินเลย ป๊า อ่อนพอดีแซ่บเลย กินกับตำข้าวปุ้นนี่สุดยอด สุดยอดโปรตีนผักเลยนี่พี่น้อง บ่ ป๊าด เอ้า โน่ ตั๊กแตนตัวใหญ่แท้ บ่ เอ้า ตั๊กแตนหลายอีหลี พี่น้อง ต้นหมากหุ่งต้นนี้นะ ปกติแล้วเป็นต้นผู้เนาะ เพิ่นใหญ่ประมาณส่ำนี้แหละ เพิ่นออกดอกเป็นดอกผู้ และบัดนี้เฮาละพากันเด็ดออก นี่พี่น้อง ฮอยต่อ เฮาเด็ดยอดเพิ่นหั้นนะ เด็ดเคิ่งลำนี่ประมาณนี้ และเพิ่นออกงอกมาใหม่เป็นต้นแม่ บัดนี้พี่น้องเบิ่งออกดอก เป็นต้นแม่ เป็นไปได้แนวใดเนาะ จากผู้กลายเป็นแม่ จากการที่เฮาหักต้นเพิ่น แล้วเพิ่นป่งขึ้นมาใหม่พี่น้อง ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง ถ้าต้นหน้าเฮาเจออีก เฮาสิลองหักอีก อันนี้คือต้นพริกไทย นี่ให้เบิ่งหญ้า หญ้านี่นะ ฆ่าไม่ตายหญ้านี่ค่ะพี่น้องเอ้ย เฮาเสียแบบนี้ตอนยามแล้งนะ มันขึ้นมาอีกยามฝนนี่ ฮากมันเลิก
ข้างหลัง
<laughs> ไปใส่ก็ไปนำ อาบน้ำให้เด้ให้อังเปาน่ะพี่น้องเอ้ย
กระเจี๊ยบเนี่ย
เบิ่งกระเจี๊ยบอันนี้ค่ะกระเจี๊ยบญี่ปุ่นเนาะน้อง หมากใหญ่แฮง ตัดเอาเลย ปาดใหญ่กระดอกระเดี้ย กระดอกระเดื้อ กระเจี๊ยบกินดีมีประโยชน์ นี่ ใหญ่กระดอพี่น้องเบิ่ง พี่น้องเบิ่งกระเจี๊ยบแดง นักมากเพิ่นจนผู้ ล้มลงไป อันนี้กระเจี๊ยบแดงพันแดงมีประโยชน์คือกัน แต่ว่าเวลาเอาไปใส่แกงหน่อไม้หรือว่าไปต้มนะออกเป็นสีเขียวคือเก่าสีเพิ่นออก โทษหน่วยใหญ่ขนาดเลยผู้ มีประโยชน์อีกอันนี้กะผักที่เป็นสีแดงน่ะมีวิตามิน สีเขียวก็เหมือนกันมีวิตามินเนาะพี่น้อง เขียวเข้มนี่อันนี้ก็สีแดง คันสิเว้าเรื่องผักนี่มีวิตามินเบิดพี่น้องเลยคะแนนเขาปลูกกินเองแล้วมันบ่ใส่สารเคมีอะนะนี่สีเขียวสีแดงคือผักหวานเนาะพี่น้องที่เอามาจะทำแอ่นตอนนั้นนะนี่
อันนี้
เขาเอามาปักซ้ำเอาเนาะปักซ้ำกิ่งเพิ่นนั่นแหละพร้อมฮากเพิ่นแล้วมันเกิดแบบนี้พี่น้องดีใจขนาดเลยเพราะว่ามันแซ่บ เวลาเราใส่แกงใส่หยังกระแซ่บได้นี่เดี๋ยวเราสิขยายพันธุ์ปลูกอีกพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ออกใบแล้ว นี่คือต้นหม่อนโหน่งน้อยพี่น้อง หุย ได้ยินเสียงอะไรไหม อันนี้คือต้นหม่อนโหน่งน้อยเพิ่นลิใบออกเนาะเพื่อให้เพิ่นต้นยาวขึ้นกว่าเก่าพี่น้องเอ้ย ป้ากระเจี๊ยบหน่วยใหญ่แท้ เอาอีกก่อน เห็ดแนวพันธุ์เพิ่นน่ะหน่วยเดียวนี่ก็พอ มันในหลายเด้พี่น้องไปเบิ่งต้นอุ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปเนี่ย อันนี้คือต้นมังคุดนะคะทุกคน ต้นมังคุดค่ะ โตแล้วพี่น้อง อันนี้คือต้นมังหุงที่น้องโตเกียวปลูกตอนนั้นเนาะพี่น้องถ้าใครได้เบิ่งคลิป ทางซองสาวเซโนโตเกียวกับซองนี้แหละพี่น้องนี่ มังหุงที่เราปลูกในตั้งแต่มือนั้นเนาะต้นประมาณ3คืบเป็นต้นที่น้องโตเกียววันเพาะเองพี่น้องเป็น มะละกอเลดมีก็คือเป็นมักหุ่งกินซุกคล้ายๆฮอลแลนด์แต่ว่าเป็นเนื้อสีแดงเนาะนี่ต้นนี้งามขนาดเลยพี่น้อง เพราะว่าน้องโตเกียวนะผสมจุลินทรีย์ใส่เนาะพี่น้องบำรุงเพิ่นนะเอาขี้งัวใส่แล้วหญ้าเพิ่นขึ้นเฮาน่ะเสียตลอดหญ้าในนี่ค่ะนี่ เสียแล้วก็เพิ่นขึ้นอีกเพราะว่าใส่ขี้งัวเด้ในขี้งัวน่ะมีอันหญ้าเนาะพี่น้องมีในหญ้า บ่ต้องแปลกใจว่าเป็นหยังอังเปาคือเปียกตลอดเนาะพี่น้องนี่ เพิ่นไปแบบนี้แหละ คันสิขังเพิ่นไว้กับอีตนเคยขังแล้วพี่น้อง เพิ่นน่ะบุบุบุออก เพิ่นแบบ บ่อยากให้ขังหั้นนะ เพิ่นมักหมู่ เพิ่นเขาสิเว้าแล้วก็ extrovert อังเปานะมักหมู่ ลิ้นแต่กับดุกดิก อันนี้ก็เป็นต้นบักหุ่งน้องโตเกียวเนาะพี่น้องทั้งหมดนะ1 2 3 4 5 6 7ต้นเด้อพี่น้อง ต้นนี้ป้าสูงส่ำน้องโตเกียวแล้ว ลุงน้อยเพิ่นว่าสองต้นนี่นะมีต้นหนึ่งที่เป็นพันธุ์ดำเนินสะดวกแม่นบ่ดำเนินสะดวก พันธุ์ดำเนินเนาะพี่น้อง แล้วก็สิมีเลดมีอีกระหว่างสองต้นนี้น้องน้อยว่าตัวนี้นะเป็นดำเนิน แต่น้องโตเกียวว่าตัวนี้นะดำเนิน ตัวนี้นะเลดมี ถ้าเบิ่งพี่น้องระหว่างสองต้นนี้ ถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะตัวนี้ดำเนิน
กำลังเป็นดอก
กำลังเป็นดอกออกดอกแล้วพี่น้อง ต้นเพียงหัวออกดอกแล้ว ต้นนั้นก็เป็นดอกแล้ว เป็นหมากแล้วตัวนั้นเนาะเลดมีคือกัน สิมาเสียหญ้าก่อนพี่น้อง ออกจากต้นมะฮุ่งก่อน เฮาใส่ขี้งัวเพิ่นเด้ เฮาเสียหญ้าแล้วก็สิเอาน้ำจุลินทรีย์มาใส่เพราะว่าเป็นยามฝนก็ต้องบำรุงเนาะพี่น้อง อันนี้คืออยู่ในอัน ใกล้ๆบ่อกบสาวสุกเด้อพี่น้อง คือแถวนี้นะถ้าบ่ปลูกใส่ตีนรถเนาะ มันก็สิบ่ค่อยงามปานใดเด้อพี่น้อง อันนี้เราปลูกใส่ตีนรถแล้วมันงาม ยันจวดใส่อันต้นบักหุ่งขนาดเลย ต้องระวังระวังพี่น้องเลย ดึงเอาก็ได้ยันถึกต้นเพิ่น ไม่ได้นะ ต้นนี้โตแล้ว เฮาสิมาเสียหญ้าบ่อนที่เฮาสิปลูกก่อนเนาะพี่น้อง บ่อนนี้ก็สิปลูก มะเพ็ดมะเขือนี่แหละ นี่ เสียออกหญ้าดึงทั้งห้าออกเลย แม่เพิ่นพาเสียแบบนี้ได้พี่น้องนี่จับเสียมือเดียว และอีกมือหนึ่งนะ จับหญ้าแบบนี้ออกมันจังไว เป่าให้อย่างไรรู้ เมื่อไปเมื่อไปฝนสิตกอยู่แล้วเมื่อ เสียหญ้าแล้วก็พรวนดินขึ้นแบบนี้เลยพี่น้อง
อันนั้นมันบ่แม่นหญ้าลูก
โมแม่นลูกตัวมะเขือลูกอย่าลูก แม่พผมช่วยครับ ผมจะช่วยเสียหญ้าครับแม่ครับ
บ่แม่นหญ้านั่นนะ
ผมจะช่วยครับแม่ <laughs> เฮาก็มีแผนว่าสิมุงหลังคาสวนผักหน้าฝนเนาะพี่น้อง แต่ว่าช่วงนี้ขอเวลาเสียหญ้านาก่อนเนาะพี่น้อง ลกหญ้านาซะก่อนเนาะ ถ้าเบิ่งติดตามตอนต่อไปพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากพ่อแม่พี่น้อง เมื่อย <laughs> กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ ที่สำคัญบ่กดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อ สบายดี บ๊ายบาย